ครับนักเรียน วันนี้นะครับเราก็กลับมาเรียนวิชาสุขศึกษา ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ เราจะเรียนเรื่อง อาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ สาระสำคัญนะครับของบทเรียนนี้ อาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ดังนั้นนะครับเราจึงควรมีความรู้ ในการเลือกบริโภคอาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพเพื่อความปลอดภัย นี่คือสาระสำคัญนะครับของบทเรียนนี้เรื่อง อาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพ นักเรียนมาดูข้อห้านะครับผงชูรส มีวิธีการเลือกซื้อดังนี้นะครับ หนึ่ง มีเครื่องหมายอย.กำกับ สอง นะครับเลือกผงชูรสแท้ ซึ่งมีลักษณะผนึกเป็นแท่งยาวๆนะครับข้อตรงกลางใสไม่มีสี ไม่มีความวาว และบรรจุในซองที่เรียบร้อยไม่มีฉีกขาดนะครับ หก น้ำปลา มีวิธีการเลือกซื้อดังนี้นะครับ มีเครื่องหมายอย.อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่มีฉลากระบุวันหมดอายุ ข้อมูลผู้บริโภค ชื่อที่อยู่ผู้ผลิต ปริมาตรสุทธิ และสีของน้ำปลาไม่เข้มเกินไป ไม่มีตะกอนและไม่มีสารกันบูดนะครับ ถัดมาข้อเจ็ดนะครับ วิธีการเลือกซื้อน้ำส้มสายชู บรรจุในขวดแก้วนะครับเพื่อป้องกันการกัดกร่อน มีเครื่องหมายอย.มีลักษณะใสไม่มีตะกอน ควรมีประเภทของน้ำส้มสายชูระบุเช่น น้ำส้มสายชูหมัก หรือน้ำส้มสายชูกลั่นนะครับ และปริมาตรกรดน้ำส้ม สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และปริมาณสุทธิ การเลือกซื้อสีผสมอาหารนะครับ บนฉลากจะต้องมีข้อความเลขทะเบียนตำรับ สีผสมอาหาร ต้องระบุคำว่าสีผสมอาหาร ชื่อสามัญของสีผสมอาหาร ปริมาณสุทธิวิธีใช้ การเลือกใช้สีผสมอาหารที่ได้จากธรรมชาติเช่นสีม่วงจากดอกอัญชัน หรือสีเขียวจากใบเตยนะครับ ถัดมานะครับในหัวข้อที่เก้าคือการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ หนึ่ง ควรคำนึงถึงความจำเป็น เพราะผลิตภัณฑ์นะครับเสริมอาหารมักมีราคาแพงเช่น วิตามินนะครับ สอง ควรจะมีเครื่องหมายอย.และ สาม นะครับ ไม่ควรเชื่อ การโฆษณาชวนเชื่อที่เกินจริงและของแจกของแถมนะครับ และ สิบ การเลือกซื้อเครื่องสำอางนะครับ หนึ่ง อ่านฉลากดูส่วนประกอบว่ามีส่วนประกอบที่เป็นอันตรายหรือไม่นะครับ มีเครื่องหมายอย.สอง นะครับ ผลิตจากแหล่งที่เชื่อถือได้ มีใบเสร็จถูกต้อง และ สาม ไม่ควรซื้อเครื่องสำอางจากรถเร่ขายทั่วไป หรือหลงเชื่อในสรรพคุณอวดอ้างนะครับ ในหัวข้อที่สองใหญ่นะครับนักเรียน ฉลากอาหาร และผลิตภัณฑ์สุขภาพ ฉลากนะครับเป็นสิ่งที่ติดบนภาชนะ บรรจุอาหารหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพ เพื่อแสดงข้อมูลแก่ผู้บริโภค และใช้เป็นหลักนะครับในการเลือกซื้ออาหาร และผลิตภัณฑ์สุขภาพ ข้อมูลบนฉลากอาหารจะแสดงรายละเอียดที่สำคัญดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง วันเดือนปีที่ผลิตนะครับ วันเดือนปีที่หมดอายุ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดจากการบริโภคสินค้าที่หมดอายุนะครับ สอง ชื่ออาหาร เพื่อให้ชื่ออาหารได้ตรงตามความต้องการ สาม ข้อมูลผู้บริโภคนะครับ หรือข้อมูลโภชนาการ ควร ให้เลือกซื้ออาหารและเลือกบริโภคให้เหมาะกับความต้องการ หรือภาวะทางโภชนาการ และช่วยเปรียบเทียบให้เลือกซื้อ ผลิตภัณฑ์อาหารชนิดเดียวกันที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงกว่า นะครับ สี่ ปริมาณสุทธิช่วยให้ทราบน้ำหนักของอาหารที่ต้องการนะครับ ห้า ส่วนประกอบที่สำคัญ ช่วยในการเปรียบเทียบกับสินค้าชนิดเดียวกัน เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อและช่วยเลือก นะครับ ช่วยหลีกเลี่ยงอาหารที่มีอาการแพ้ได้นะครับ หก ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิต ช่วยให้ทราบว่าผู้ผลิตเป็นใครนะครับ เมื่อเกิดปัญหา เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จะได้ร้องเรียนหรือสามารถเรียกร้องค่าชดเชยได้ เจ็ด วิธีใช้ช่วยให้ใช้สินค้าได้ถูกต้อง และปลอดภัย แปด นะครับ เครื่องหมายอย.และเลขทะเบียน ช่วยรับรองคุณภาพของสินค้าว่าปลอดภัย และได้มาตรฐาน และ เก้า นะครับ ข้อความระบุ ไม่ใช้วัตถุกันเสีย ไม่ใช้สีสังเคราะห์นะครับ สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ